เลี้ยงเนาะ ไม่รู้
ลุงตุ้ย เดี๋ยวพี่ใส่ให้ เอามา
มีน้ำมันมั้งเป้า
พี่ใส่ให้ เอามา
น้ำมันปิ้งอะ
เอามา
เอาเลย
แป๊บ แป๊บล้างเลย
ไหนแป๊บนี่ นี่เหรอ โอโม่
ไปไหนยาย
เราพูด
ยายไปไหนนี่ ไป ไป ไปไหน ไปนั่งขึ้นเหี่ยวทั้งโซฟาเลย จากความพูดได้ไหม แค่นั่งอยู่นี่ ไปอีนี่นั่งยองด้วย
เอ๊ะ พูดแป๊บไปปากติดกันเนี่ย ได้ป่ะ ฮะ